สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ กับวันนี้เมนูง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นปลาส้มนะคะที่เราทำไว้เมื่อ เอ่อวันนี้วันที่อะไรนะคะ วันที่สามเดือนห้านะคะ เราเขียนป้ายไว้อยู่ว่าประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณหกวันนะคะเนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนี้หมักในตู้เย็นนะคะ หมักข้างนอกหนึ่งวัน แล้วก็ที่เหลือใส่ตู้เย็น เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะทานวันไหนนะคะ ก็เลยใส่ตู้เย็นเอาไว้ ตอนนี้ปลาส้มมันก็มีกลิ่นที่เขาเรียกว่าหอม เหมือนจะเปรี้ยว เหมือนจะส้ม เหมือนจะเป็นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะเอาปลาส้มที่เราทำไว้เนี่ยค่ะมาทอดเห็นไหมคะ ข้าวเขาก็จะแบบเละๆแล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนจะออกเปรี้ยวๆเหมือนแหนมอะค่ะ กลิ่นหอมเหมือนแหนมแล้วเนี่ย แบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาทอดกินกันนะคะ อ่า วัตถุดิบนะคะ ก็เนี่ยปลาส้มนะคะ มีแป้งค่ะ แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งแบบแบบที่เขาผสมเครื่องปรุงมาเล็กน้อยนะคะ มีพริกไทย มีเกลือ มีเครื่องปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เราจะเอามาชุบทอด ชุบปลาส้มนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นอ่า เพื่อไม่ให้เขาเละเวลาทอด แล้วก็ข้าวเนี่ยไม่หลุดออกจากกันเนาะ แล้วก็น้ำมันค่ะสำหรับทอดนะคะ มีพริกแห้งค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดพริกแห้งโรยไปด้วยนะคะ แล้วก็หอมเจียวนี่ที่เราเจียวเอาไว้นะคะ เอาไว้โรยด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งลงไป นี่ค่ะ ใส่แป้งลงไปในชามแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็นแป้งแบบจืดอาจจะใส่เกลือหรือว่าพริกไทยลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าปลาส้มเราก็หมักอรสชาติออกเค็มเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะเอาปลา ทอดสักสองตัวเนาะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนี่ค่ะ ปลา เนี่ย มันก็จะเนื้อเขาก็จะเริ่มซีดขาวแล้วเนาะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าเป็นสีขาวๆแบบนี้ เนี่ย แล้วก็เอามือนี่แหละยัดข้าวเข้าไปสักหน่อยหนึ่งค่ะ ให้เขาตัวพองๆ เวลาทอดจะได้ดูน่ากินเนาะ ยัดเข้าไป นี่ ส่วนข้าวที่อยู่ตามตัวเราก็จะเอาออกมายัดพุงก็ได้ค่ะ ยัดไส้เข้าไป กลับเข้าไปนี่ หรือใครชอบอีกก็เอาข้าวที่อยู่ในนี้แหละ ยัดใส่เข้าไปอีกค่ะ แล้วเราก็จะเอาลงมาทอดคลุกแป้งนะคะ คลุก อ่า ใครชอบแป้งหนาๆอาจจะไปคลุกไข่คลุกแป้งสักสองรอบก็ได้ค่ะ แป้งจะได้เกาะ ของเราไม่เอาเกาะมากเนาะ เอาแค่นี้ แล้วก็คลุกๆนิดนึง คือไม่ให้เขาอมน้ำมันเนาะ แล้วก็เวลาทอดจะได้แบบไม่หลุดอะไรเงี้ยค่ะ ดูสวยๆ แล้วก็คลุกๆ เห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราจะทำสักสามตัวเนาะวันนี้ เราก็ทอดพริกก่อนนะคะนี่ค่ะพริกเราลงไปทอดก่อน พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่ ปลาส้มที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปเลยค่ะ ก็ทอดไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สุกค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดสักพักนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ส่วนปลาส้มที่เหลือนี้นะคะ เราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าไม่อยากให้เขาเปรี้ยวไปกว่านี้ก็แช่ช่องฟรีซก็ได้ค่ะ เวลาจะทานก็ให้เขาละลายก่อน แล้วก็ค่อยเอามาทอดนะคะ นี่ปิดฝาไว้ เขียนบัญชีไว้เรียบร้อยเลยค่ะ กลัวลืม เพราะว่าทำหลายอย่าง พอสุกได้ที่เราก็กลับด้านเลย นี่ เห็นไหมคะ สีสวย ได้กลิ่นหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ตอนจัดใส่จานเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาส้มของเรานะคะ หน้าตาออกมาก็เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสวย เรียงสามตัวนะคะ ในหนึ่งจาน แล้วเราก็ ตกแต่งเขานิดนึงด้วยพริกทอดนะคะ ที่เราทอดเอาไว้ เห็นไหมคะ ปลาเราก็จะอ้วนๆ เห็นไหมคะ ไส้ไม่มีแตกเลยค่ะ เราเคลือบแป้งเขาไว้อย่างดีเนาะ ไส้เขาก็จะไม่ทะลักออกมาเวลาทอด ก็ทำให้น้ำมันไม่กระเด็น แล้วปลาส้มเราก็สวยงามนะคะ ทีนี้ก็ตบท้ายด้วยหอมเจียวนะคะ หรือใครไม่ชอบหอมเจียวจะใช้เป็นกระเทียมเจียวก็ได้นะคะ ตามชอบเลย หอมเจียวเยอะๆ เราชอบ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูปลาส้มทอดของเรานะคะ มื้อนี้แบบง่ายๆ เห็นไหมคะ ปลาส้มสวยๆ เรียงตัวกันแบบนี้เลยค่ะ นี่ สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำปลาส้มทอดแบบนี้นะคะ ก็ไปดูสูตรการหมักปลาได้จากคลิปที่แล้วนะคะ วิธีการทำปลาส้มหรือว่าสูตรปลาส้มนะคะ อันนี้เป็นปลาขาวเนาะ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ สามนิ้วได้ค่ะ ตัวหนึ่งก็ประมาณสักสามนิ้ว อ่ะ สามสี่นิ้ว ตัวนี้สามนิ้ว สามนิ้วได้ปะ สี่นิ้วเนาะ ตัวนี้ อ่ะ ไซส์ก็ประมาณนี้ค่ะ กำลังพอดีทานนะคะ รสชาติก็ออกอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวก็ได้ นี่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ